สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับรอบรู้ข่าวบัตรคนจนเงินเกษตรกรอัปเดตข้อมูลข่าวสารครับวันนี้แปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกอัปเดตข่าวสารบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนมีอยู่สองเรื่องนะครับที่จะอัปเดตครับสำหรับเรื่องแรกนะครับมีคำถามมาว่าบัตรคนจนรายเก่าจะได้รับสิทธิ์บัตรคนจนรายใหม่เลยหรือไม่นะครับซึ่งเรื่องนี้นะครับแอดมินก็จะชี้แจงข้อมูลตามที่หามาแจ้งนะครับรวมถึงในเรื่องของการพิจารณานะครับแจกเงินเข้าบัตรคนจนเพิ่มวงเงินเป็นเจ็ดร้อยบาทเนี่ยนะครับมันสามารถเป็นไปได้หรือไม่อย่างไรเรื่องนี้ก็มาตามความคืบหน้าเพิ่มเติมนะครับก่อนอื่นนะครับสำหรับในส่วนของการรับชมฟังข่าวนี้นะครับถ้าท่านใดชื่นชอบก็ขอบพระคุณนะครับกดไลค์ให้นะครับถ้าเกิดว่าไม่ชื่นชอบสามารถเลื่อนผ่านได้เลยครับ สำหรับในส่วนของบัตรคนจนรายเก่าที่มีอยู่ตอนนี้นะครับ ในส่วนของการได้รับสิทธินั้นนะครับขอชี้แจงว่าจะต้องมีการพิจารณา ทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่ลงทะเบียนใหม่ที่ยังไม่มีบัตรคนจนแล้วก็คนที่มีบัตรคนจนอยู่ตอนนี้ ต้องพิจารณาใหม่หมดนะครับตามที่รัฐได้กำหนดเอาไว้กระทรวงการคลังได้กำหนดเอาไว้นะครับตามเกณฑ์เงื่อนไขกติกาคุณสมบัติต่างๆเพราะฉะนั้นนะครับ การที่มีบัตรคนจนรายเก่าไม่ได้หมายความว่าจะได้รับบัตรคนจนเลยไม่ใช่นะครับต้องมีการคัดกรองใหม่ทั้งหมดเลยนะครับท่านจะดูข่าวสารจากไหนหรือว่าคิดเอาเองอะไรก็ตามครับ สำหรับเกณฑ์กติกาของรัฐก็คือบัตรคนจนรายเก่านั้นจะต้องเข้าสู่กระบวนการพิจารณาเหมือนคนที่ลงทะเบียนใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ถึงจะได้รับบัตร ถ้าเกิดว่าผ่านนะครับตามเกณฑ์คุณสมบัติที่เขากำหนดแต่ถ้าเกิดว่า ไม่ผ่านก็สามารถยื่นอุทธรณ์ได้อันนี้ชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นบัตรคนจนรายเก่านะครับถ้าเกิด ใช้สิทธิ์ตามบัตรอายุบัตรหมดแล้วเนี่ยก็คือหมดลงนะครับแล้วก็ไปดูในเรื่องของบัตรคนจนรายใหม่ก็ไม่รู้ว่าท่านจะได้หรือไม่ได้เพราะเขาพิจารณาตามเงื่อนไขกติกาที่กำหนดนั่นเองนะครับส่วน ที่เขาพิจารณาบัตรคนจนรายเก่าเพราะว่า เขาต้องคัดกรองทั้งใหม่หมดเพื่อความเป็นธรรมนะครับโดยที่ บางท่านก็ทราบดีนะครับว่าบัตรคนจนรายเก่ามีหลายๆคนที่ไม่มีความเหมาะสมที่จะได้รับบัตรคนจนเนี่ยนะครับก็ผ่าน รอบก่อนๆนี้นะครับซึ่งผู้ถือบัตรรายเก่าอยู่ตรงนี้นะครับบางคนไม่มีคุณสมบัติจะได้รับบัตรคนจนก็ได้ไป บางคนจนจริงๆแต่ไม่ได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับเขาก็เลยจะต้องมีการตรวจสอบใหม่เพื่อที่จะคัดกรองให้แม่นยำแล้วก็ให้สิทธิ์บัตรคนจนรายใหม่ ให้เป็นไปตามคุณสมบัติที่เขากำหนดนั่นเองชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นต้องมีการคัดกรองแล้วก็รอประกาศ ผู้ผ่านสิทธิ์เร็วๆนี้ครับ ส่วนในเรื่อง อีกเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับบัตรคนจนนะครับลุ้นแจกเงินบัตรคนจนเนี่ยนะครับเข้าบัตรเพิ่มที่วงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคประมาณสูงสุดเจ็ดร้อยบาทนะครับหรือประมาณ ห้าถึงเจ็ดร้อย บาทเนี่ยนะครับตามที่มีการสั่งการจากพลเอกประวิตรนั้นนะครับอันนี้นะครับเรื่องนี้นะครับเขามีการพิจารณาแต่ว่าเขาต้องดูเรื่องของเงินงบประมาณของกระทรวงการคลังว่าสามารถทำได้หรือไม่ถ้างบผ่านนะครับแน่นอนครับ ได้ แน่นอนนะครับแต่ว่าน่าจะเป็นการเพิ่มเป็นสิทธิ์ใหม่ของบัตรคนจนรายใหม่รอบใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือประกาศใช้บัตรคนจนรายใหม่น่าจะปรับเปลี่ยนวงเงินถ้าเกิดว่างบตรงนี้ผ่านนะครับเพราะฉะนั้นก็มาลุ้นกันครับตามงบประมาณกระทรวงการคลังสามารถทำได้หรือไม่ถ้าเพิ่มวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค ตามที่พลเอกประวิตรสั่งการ ห้าถึงเจ็ดร้อย บาทติดตามข่าวสารเรื่องนี้ต่อไปครับสำหรับเนื้อหาข่าวสารนี้ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่สวัสดีครับ